นิทานเรื่อง หมวกสระอิ มีหมวกแปลกประหลาดใบหนึ่ง ที่เจ้าของบรรจงทำขึ้น ให้มีรูปร่างแปลกกว่าหมวกใบอื่น กล่าวคือ รูปร่างเหมือนพระจันทร์ครึ่งเสี้ยว เพราะขณะทำหมวก เขาได้มองไปบนท้องฟ้า เห็นพระจันทร์เป็นภาพครึ่งเสี้ยว เขาจึงคิดทำหมวกให้เหมือนภาพที่เห็น ต่อจากนั้น เขาก็ไปหาเพื่อนอีกคนหนึ่ง ให้ช่วยทำเครื่องเสียงชนิดเล็กที่สุด ซ่อนไว้ในหมวก ถ้าหมวกใบนี้หยิบขึ้นมาถือไว้ จะมีเสียง
อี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 
เจ้าของได้นำหมวกใบนี้แสดงให้ผู้สนใจได้ชม
อีอี
ทุกคนต่างชอบใจหมวกใบนี้มาก และตั้งชื่อให้ว่า หมวกสระอิ พยัญชนะต่างพากันสนใจหมวกสระอิมาก จึงขอเข้าชม และอยากจะลองสวมหมวกประหลาดนี้บ้าง ว่าจะเกิดอะไรขึ้น โดยลอลิงขอเป็นคนแรก เมื่อลอลิงสวมหมวกจะมีเสียงดังว่า ปอปลา สวมหมวกจะมีเสียงดังว่า
ปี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 
นักทดลองต่างตื่นเต้น และพอใจกับหมวกสระอินี้มาก